สวัสดีค่ะ เขาบอกนะคะว่ารู้น้อยปัญหาเยอะ รู้เยอะปัญหาน้อย พี่มิมิจารุณีแดนไซกุลค่ะ ก็วันนี้นะคะมาพบกับเพื่อนๆนะคะในช่วงของ BTC Basic Training Course Reborn นะคะ ในหัวข้อของเรื่องของการตอบข้อโต้แย้งผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะ ตัวมิเองนะคะ มิก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มั่นใจในผลิตภัณฑ์ Reborn ค่ะ มิเป็นผลลัพธ์ของโปรแกรม Reborn นะคะ ก็คือใช้ Reborn จริงๆค่ะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์จริงๆ แล้วมิก็ได้รับคัดเลือกเป็น Reborn Idol Gen ที่สามนะคะ ของบริษัท Legacy ค่ะ แล้วก็มีได้ผ่านการอบรมความรู้ด้านโภชนาการ วิทยาศาสตร์ อาหารเพื่อสุขภาพจากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ และปีนี้นะคะก็เป็นอีกปีหนึ่งค่ะ ที่มีได้ผ่านการสอบ Reborn Certified นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของผลิตภัณฑ์ Reborn ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ มีก็จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะคะ ในมุมมองของการตอบข้อโต้แย้งในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Reborn ค่ะ ซึ่งมีเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ทำการตลาด Reborn เนี่ยได้มาพบกับลูกค้าได้มาพบกับผู้มุ่งหวังของเรานะคะ ก็น่าจะมีคำถาม <laughs> น่าจะมีข้อโต้แย้งที่แบบว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ feedback มาจากลูกค้านะคะ ก็ยังไงวันนี้เนี่ยสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์ทุกๆคนนะคะ ก็ feedback กันมาได้นะคะ ใครที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้นะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันนะคะ ในเรื่องของข้อโต้แย้งค่ะ มีเชื่อว่าข้อโต้แย้งนะคะ คือสิ่งที่ดีค่ะ และอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้มี mindset แบบนี้ด้วยนะคะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเขามีข้อโต้แย้งกับเรา นั่นแปลว่าลูกค้าเขาสนใจในผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่สนใจเขาก็คงไม่ถามใช่ไหมคะ ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ในการที่เราจะสามารถที่จะตอบข้อโต้แย้งให้กับลูกค้าได้ เราจะต้องมีความรู้ค่ะ แล้วก็ความรู้ของเรานะคะ ก็มีจะมีคู่มือเล่มนี้ค่ะ ชื่อว่าคู่มือ ห้า เอฟ นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีคู่มือ ห้า เอฟ อยู่ในมือณตอนนี้นะคะ มิอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดไปที่หน้า สามสิบสาม นะคะ ซึ่งหน้า สามสิบสาม เนี่ยมันจะเป็น part ที่เรียกว่าเป็น part ของฟังก์ชันนะคะ ซึ่งฟังก์ชันมันก็คือการเรียนรู้ค่ะ การที่เราเข้ามาเรียนรู้ในฟังก์ชัน เราก็จะได้รับความรู้ในหลายๆเรื่องในเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ด้วย ในหน้า สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด ค่ะ จะเป็นการตอบข้อโต้แย้งแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นข้อโต้แย้งในลักษณะว่าราคาแพงไหม หรือว่าเป็นอาหารเสริมไหม เหมือนยี่ห้อจุดๆๆไหม ต้องออกกำลังกายไหมอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะดูประกอบไปด้วยได้ แล้วก็ในหน้า เก้าสิ ห้า ถึงหน้า หนึ่งร้อย เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตอบข้อโต้แย้งในกรณีที่แบบว่าเอ่อ user ของเราเนี่ยเขาเริ่มทานผลิตภัณฑ์รีบอนละ แล้วเขาก็เริ่มกิน แล้วก็เริ่มมีคำถามนะคะ ก็อาจจะใช้คู่มือนี้ประกอบไปด้วยนะคะ แต่ว่าในวันนี้นะคะก็จะมีหัวข้อที่แบบว่ามิจะหยิบยกเอาคำถามที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นข้อโต้แย้งยอดฮิตนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ได้ได้ดูแนวทางในการตอบคำถามแล้วกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงในเรื่องนั้นนะคะ มิอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นถึงรูปแบบของคำถามก่อนนะคะ ซึ่งรูปแบบของคำถามค่ะ มิแบ่งออกมาเป็น สาม แบบนะคะ ก็คือแบบแรกก็คือเป็นแบบที่เรียกว่าข้อสงสัยจริงๆ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขามีข้อสงสัย นั่นแปลว่าเขาสนใจในผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็ถ้าสมมุติว่าการตอบข้อสงสัยเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่เรานะคะจะต้องอ้างอิงถึงข้อมูลจริงๆนะคะ เราจะสามารถที่จะตอบข้อสงสัยเขาได้เคลียร์ แล้วก็รูปแบบของคำถามแบบที่สองนะคะ ก็จะมาในรูปแบบของข้ออ้าง ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ลูกค้าเริ่มมีข้ออ้างกับเรา เราอาจจะต้องพิจารณาในการอธิบายของเรานะคะ ว่าเราสามารถที่จะเคลียร์ข้อโต้แย้งเขาได้ไหม เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรายังเคลียร์ข้อโต้แย้งเขาได้ไม่ชัดเจนนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกค้าก็จะยังไม่มั่นใจค่ะ ที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ พอลูกค้าไม่มั่นใจ เขาก็จะเป็นข้ออ้างนะคะว่า เออ ยังไม่พร้อมนะช่วงนี้ เออ ช่วงนี้เงินฝืดจังเลย เออ นู่น เออ นี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเคลียร์ข้อสงสัยของเขาได้ มีเชื่อว่ายังไงค่ะ เขาก็จะไม่มีข้ออ้างกับเราแน่นอน แต่ว่ารูปแบบของคำถามแบบที่สามที่มียกมานะคะ ก็จะเป็นรูปแบบคำถามแบบที่ในเชิงกวนๆค่ะ ซึ่งอันนี้มีเชื่อว่าเพื่อนๆนะคะ ก็น่าจะเคยโดนนะคะ ก็คือเคยโดนแบบว่า ลูกค้าของเราเนี่ยถามกวนมา อันนี้เนี่ยมีว่าเราก็น่าจะรู้นะคะว่าคำถามอันไหนที่เป็นคำถามเชิงกวนๆ ถ้าสมมติว่าเราเจอคำถามเชิงกวนๆ เราก็ไม่ต้องไปตอบดีกว่านะคะ ก็คือเลี่ยงไป ในห้องนี้มีใครที่เคยเจอคำถามเชิงกวนๆเนี่ยพิมพ์หนึ่งมาให้แม่มิหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าเนี่ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะคะว่าในรูปแบบของคำถามที่เราจะเจอนะคะ มีก็อยากจะแบ่งเป็นลักษณะของการตอบของเพื่อนใหม่ แล้วก็การตอบของคนที่ทำธุรกิจมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ มีเชื่อว่าในห้องนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพื่อนใหม่อยู่หลายคน ถ้าเกิดว่าใครเป็นเพื่อนใหม่เนี่ยพิมพ์คำว่าเพื่อนใหม่มาให้แม่มิหน่อยนะคะ แม่มิจะได้รู้ว่าเนี่ยเรามีเพื่อนใหม่ที่เข้ามาร่วมฟังกันกี่คนนะคะ ซึ่งคำถามสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ คือเวลาที่เพื่อนใหม่เนี่ยโดนคำถามนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เพื่อนใหม่สามารถที่จะตอบได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือการตอบข้อโต้แย้งง่ายๆผ่าน วาย ไอ Joy ค่ะ พอเราเข้ามาในธุรกิจนะคะ โค้ชของเราก็จะสอนเรา พูด Why I Join ในแบบฉบับของตัวเอง ซึ่งเวลาที่เราเริ่มฝึกพูด Why I Join ในแบบฉบับของตัวเองเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของปัญหาที่เราเจอ ข้อโต้แย้งที่เราเจอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อโต้แย้งที่เราเจอก็จะเป็นข้อโต้แย้งนะคะ ที่เราสามารถที่จะใส่เข้าไปใน Why I Join ของเรา แล้วเราก็สามารถที่จะเคลียร์เพื่อนใหม่ของเราไปพร้อมๆกับเวลาที่เรา Why I Join ได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เพื่อนใหม่เนี่ยควรจะมีทักษะก็คือทักษะในการโปรโมทค่ะ คือถ้าเรายังเข้ามาในธุรกิจเนี่ยในระยะสั้นๆนะคะ อาจจะเป็นแค่ หนึ่งถึงสาม เดือนแรก ยังไงนะคะ ลองฝึกทักษะในเรื่องของการโปรโมทโค้ชนะคะ เป็นการเชื่อมให้เพื่อนใหม่ของเรานะคะ ได้มาเจอโค้ชค่ะ แล้วก็ให้โค้ชเนี่ยเป็นการเคลียร์ข้อโต้แย้งเขานะคะ ส่วนสำหรับคนที่เข้ามาธุรกิจในระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรือว่าเป็นระดับผู้นำแล้ว การตอบข้อโต้แย้งที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการตอบข้อโต้แย้งเป็นการตอบคำถามด้วยคำถามค่ะ คือถ้าเกิดเขาถามอะไรมาเราถามกลับ เดี๋ยวมิจะมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็อันที่สองค่ะ ก็คือการไปการตอบข้อโต้แย้งเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นพวกเดียวกับเขาค่ะ ก็คือใช่แล้วค่อยแต่นะคะ yes and but นั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อสามค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการตอบข้อโต้แย้งแบบที่เราให้ข้อมูลตามที่เราได้เรียนมานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ take course มา เราได้เข้าฟังก์ชันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็จะมีคำพูดดีๆที่เราจะไปตอบข้อโต้แย้งเขาได้ค่ะ โอเค คราวนี้เนี่ยเรามาลองดูแล้วกันนะคะว่าคำถามยอดฮิตที่ส่วนใหญ่นะคะ คนส่วนใหญ่เขาจะเจอกันเนี่ยจะเป็นคำถามอะไรบ้าง เพื่อนๆลองถามกันมาได้นะคะอ่ะคราวนี้นะคะเราก็เข้ามาดูนะคะว่าข้อโต้แย้งแรกนะคะที่ส่วนใหญ่เนี่ยคนคนเขาเจอกันเนี่ยจะเป็นคำถามอะไร เพื่อนๆลองดูได้นะคะ ก็พิมพ์มาได้นะคะ แม่แม่มีเชื่อว่าน่าจะมีแบบว่าคำถามที่คล้ายๆกันนะคะ โอเค คำถามแรกเนี่ยที่ส่วนใหญ่นะคะที่มีจะเจอก็จะเป็นเรื่องของคำถามที่ถามว่าแพงไหม เรื่องราคานี้เป็นอะไรที่บอกว่าทุกคนเนี่ยจะเอามาเป็นเขาเรียกว่าเป็น priority แรกในในการตัดสินใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอ เพื่อนๆถามว่า อันเนี้ยแพงไหม ถ้าเป็นเพื่อนใหม่นะคะ มีแนะนำให้ตอบแบบนี้ค่ะ ก็คือคอร์สมีตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่น แต่โค้ชของเราเนี่ยเขาจำเป็นนะจะต้องดูค่าจากร่างกายจริงก่อน ของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ราคามันก็เลยไม่เท่ากัน แล้วก็เอาจริงๆนะ เราอะลดความอ้วนมาหลายวิธี อันนี้จุดๆๆนิดนึงนะคะ คือการเริ่มแชร์ Why I Join ของตัวเองละ เราอะเริ่มลดความอ้วนมาหลายวิธีแล้ว และเนี่ยก็เป็นครั้งแรกนะที่แบบว่ามีคนชมเรา แล้วเราก็รู้สึกแฮปปี้มากๆเลยทั้งคอร์สแล้วก็ทั้งการดูแลของโค้ช เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเราจะตั้งแชทมาให้โค้ชเนี่ยมาให้คำปรึกษา แล้วเราก็จะคุยกันไปพร้อมๆกันเลยเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทักษะของการโปรโมทให้เขาเนี่ยมาเจอกับโค้ชของเรานะคะ โดยการเชื่อมให้มาอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มเดียวกันค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรารู้นะคะว่าเพื่อนเราเนี่ยเขาติดในเรื่องของงบประมาณนะคะ เราอาจจะนำเสนอไปเลยก็ได้ค่ะว่าเออเนี่ยหรือว่าเธอจะให้โค้ชเนี่ยช่วยจัดคอร์สตามงบที่เธอมีอยู่ก็ได้นะ ซึ่งโค้ชก็สามารถที่จะจัดได้อะไรทำนองนี้ค่ะ เป็นการเชื่อมให้เขามาเจอโค้ชนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำตอบคำถามสำหรับผู้นำนะคะ อันนี้เนี่ยมิอยากจะให้เรานะคะมี mindset ในเรื่องของราคาก่อนนะคะ ก็คืออะไรคือของแพง ของแพงคือของที่ใช้แล้วไม่เห็นผล เพื่อนๆคะ ของแพงคือของที่ใช้แล้วไม่เห็นผลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย mindset อันนี้เนี่ยเราจะต้องมีอยู่ในใจเราตลอดเวลา ถ้าเราคิดว่ารีบอนแพง อันนี้นะคะ มันก็จะสื่อถึงสื่อความรู้สึกของเราเนี่ยไปสู่เพื่อนใหม่ของเราได้ เพื่อนใหม่ก็เราจะเพื่อนใหม่ของเราเขาก็จะรับรู้ได้ว่ารีบอนแพง แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแพงแต่คุ้มค่าคือเห็นผล อันนี้เนี่ยไม่เรียกว่าแพงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของแพงคือของที่ใช้แล้วไม่เห็นผล ของคุ้มค่าคือของที่ใช้แล้วเห็นผล เพราะฉะนั้นวันนี้เราจำเป็นจะต้องขายความคุ้มค่าให้เป็น ขายผลลัพธ์ให้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอคำว่าแพงไหม ให้เราตอบแบบนี้ค่ะ แพงไม่แพงมันอยู่ที่ว่าคุ้มหรือเปล่า เธอว่าจริงไหม เนี่ยค่ะ เป็นการถามกลับด้วยคำถามนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นผู้เดียวกับเขาค่ะ คือก่อนหน้านี้เราก็เคยจ่ายค่าอาหารที่เรากินไปแต่ละวันเยอะเหมือนกัน แต่สุดท้ายสิ่งที่เราได้มาก็คือการสะสมไขมัน แล้วแต่ส่วนตัวเรานะ เราก็จะหมดเงินไปกับการลดวิธีอื่นเยอะแยะมากมาย ผลลัพธ์ก็ไม่ได้ชัด แต่รีบอนเนี่ยมันเห็นผลลัพธ์ชัดเจน ทุกคนที่ทำตามโปรแกรมเนี่ยมันคือลดได้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเราเลือกอาหารเพื่อสุขภาพ ดีต่อสุขภาพของเรา ดีกว่าเราไปจ่ายเงินให้กับอาหารที่ทำลายสุขภาพนะ เพราะว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราต้องป่วย เพราะว่าไขมันสะสม เราต้องไปรักษาเนี่ย เธอรู้ไหมว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นแสนเป็นล้านเลยนะ เผลอๆยังไม่พอด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นการตอกย้ำนะคะว่าสิ่งที่เขาใช้เงินมาในการที่จะทานรีบอนเข้าโปรแกรมรีบอนกับเราเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะคำนวณโดยการซอยมื้อรีบอนค่ะ ในรีบอนหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบ่งออกเป็นวันๆให้เขา แล้วก็ลองคำนวณมานะคะว่าอาหารต่อมื้อเนี่ยรีบอนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถามเขากลับเลยค่ะว่าเขาอะค่ะเคยจ่ายเงินค่าอาหารมื้อละสองร้อยบาทไหม แล้วก็เคยไหมที่มื้อนั้นน่ะมันเป็นมื้อที่เป็นอาหารที่ทำให้เราสุขภาพแย่ลง คือเอาจริงๆนะคะมิบอกได้เลยว่าทุกวันนี้นะคะ คุณไปกิน เค เอฟ ซี คุณไปกิน แมคโดนัลด์ เนี่ยราคาก็ไม่ได้น้อยไปกว่าสองร้อยบาทเลยนะคะ แถมมันยังเป็นจังก์ฟู้ด มันไม่ได้มีสารอาหารให้กับร่างกายด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะทำให้เขารู้สึกว่าการทานรีบอนของเราเนี่ยมันคือมันได้สารอาหารที่ครบถ้วน แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้คุณค่าทางอาหารอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน เปรียบเสมือนกับการที่เขาไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนการกินเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบางคนนะคะ เคยใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยไปกับอาหารคลีน ไปกับค่าฟิตเนส แล้วก็ยังต้องเสียเวลาในการเดินทางต่างๆนะคะ แต่วันนี้เนี่ยในการกินรีบอร์นเนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่ถูกคิดมาแล้วนะคะว่าคำนวณมาแล้วว่าได้รับสารอาหารครบสะดวกง่าย แล้วก็ไม่เสียเวลา แล้วก็ผลลัพธ์ชัดเจนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการขายผลลัพธ์แล้วก็ขายความคุ้มค่าให้เขาค่ะค่ะ แล้วก็คำถามถัดมานะคะที่เราจะพบกันบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นคำถามนี้เลยค่ะ ก็คือคำถามที่ถามว่าหยุดกินแล้วจะโยโย่ไหม ซึ่งถ้าหยุดกินแล้วจะโยโย่ไหม มิเชื่อว่าเพื่อนๆนะคะ ควรจะเข้าใจก่อนค่ะว่าคำว่าโยโย่คืออะไร ลองมาดูนะคะว่าโยโย่เนี่ยมันคืออะไร เพื่อนๆสามารถที่จะแคปหน้าจอนี้ไปได้เลยนะคะ โยโย่คือการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีจนร่างกายเกิดภาวะการขาดสมดุล ระบบเผาผลาญพัง กลับมาอ้วนกว่าเดิม และลดน้ำหนักได้ยากมากกว่าเก่า อันนี้คืออาการโยโย่ค่ะ แล้วก็โยโย่เนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง เรามาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าโยโย่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจากการที่เราโหมออกกำลังกายหนักจนเกินไปนะคะ แล้วก็ร่างกายเนี่ยไม่ได้ดึงเอาไขมันมาใช้ แต่ร่างกายดึงเอากล้ามเนื้อมาใช้ เลยทำให้ร่างกายเนี่ยสูญเสียกล้ามเนื้อ พอร่างกายสูญเสียกล้ามเนื้อในขณะที่ไขมันยังอยู่ระบบเผาผลาญเราก็จะพังค่ะ แล้วก็เหตุสาเหตุที่สองนะคะ ก็คือเกิดจากการอดอาหารค่ะ บางคนจะเข้าใจผิดคิดว่าการลดน้ำหนักคือการอดอาหาร ก็จะไม่ไปกินมื้อเย็นมั่งล่ะ ไม่ไปกิน เอ่อ ไปกินผลไม้แทนมื้อเย็นมั่ง หรือว่าอด อดมื้อกินมื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าการอดอาหารมันจะทำให้ร่างกายขาดสารอาหาร และเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย พอเราหยุดอดอาหารแล้วเรากลับมากินเหมือนเดิม ร่างกายมันก็จะดีดกลับไปเป็นน้ำหนักที่มากกว่าเดิม เพราะว่าร่างกายมันจะพยายามเรียกร้องให้ ให้เรากินเพื่อที่จะเอาสารอาหารเข้าสู่ร่างกายนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ภาวะโยโย่เนี่ยมันเกิดจากการใช้ยาลดน้ำหนักแบบอันตรายด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมียาลดน้ำหนักบางประเภทค่ะ ที่มันจะมีพวกสารก่อสารกดประสาท เอ่อ ออริสแตท ไซบูทามีน อะไรพวกอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราไม่หิวค่ะ พอเราไม่หิวเราก็จะไม่ได้รับสารอาหาร พอเราไม่ได้รับสารอาหารเนี่ยร่างกายมันก็จะขาด มันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ก็คือเป็นลูปที่ร่างกายขาดสารอาหาร แล้วก็พอเวลาที่เรากลับมากิน ร่างกายมันก็จะโหยหาให้เรากินมากขึ้น มันก็เกิดอาการโยโย่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจว่าโยโย่คืออะไร และโยโย่เกิดจากอะไร เราจะสามารถที่จะตอบข้อโต้แย้งเขาได้ค่ะ เวลาตอบข้อโต้แย้งก็ถามกลับค่ะว่าพี่คิดว่าอาการโยโย่ตามที่เข้าใจเป็นยังไงคะ แล้วคิดว่าโยโย่เกิดจากอะไร แล้วเราทราบคำตอบแล้วใช่ไหมคะ รอเขาตอบ แล้วหลังจากนั้นอธิบายสาเหตุของการโยโย่ค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้ข้อมูลของเรื่องรีบอร์นนะคะ ว่าโปรแกรมรีบอร์นเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่เป็นการปรับสมดุลฮอร์โมนเพื่อเพิ่มระบบเผาผลาญ มีการทยอยเติมสารอาหารดีเข้าร่างกายนะคะ ปรับการใช้ชีวิตประจำวันจนแทบจะไม่มีไขมันใหม่ๆเข้ามา จนทำให้ร่างกายยินยอมที่จะดึงเอาไขมันเก่าเนี่ยมาใช้ เมื่อเราทานอย่างต่อเนื่องนะคะ ระบบฮอร์โมนจะสมดุล ระบบเผาผลาญจะดี จึงยากที่จะเกิดอาการโยโย่กลับขึ้นมานะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นการย้ำให้เขานะคะในเรื่องของการทานรีบอร์นนะคะว่ารีบอร์นเนี่ยมันคือการปรับรูปแบบการใช้ชีวิตให้เป็นรูปแบบของการใช้ชีวิตของคนสุขภาพดีค่ะ คือถ้าสมมุติว่าเรามีสุขภาพดีนะคะ ถึงแม้ว่าเราหยุดโปรแกรมพฤติกรรมของเราเนี่ยมันก็จะเป็นพฤติกรรมของการใช้ชีวิตแบบคนสุขภาพดี รับรองว่าไม่โยโย่แน่นอนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าของเรานะคะว่าเขาทานรีบอร์นแล้วเนี่ยจะไม่เกิดอาการโยโย่ค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสองคำถามเดี๋ยวมาดูคำถามต่อไปนะคะที่เป็นคำถามที่พบบ่อยๆนะคะก็คือคำถามที่ว่ากินแค่นี้จะอิ่มเหรอจะหิวไหมซึ่งอันนี้นะคะมิก็เชื่อว่าเรานะคะอาจจะมีผู้มุ่งหวังที่แบบว่าเขาจะไม่มั่นใจเพราะว่าเขาอะค่ะเคยทานอาหารเช้าที่เป็นอาหารมื้อหนักๆอาจจะเคยกินข้าวตอนมื้อเช้าแต่คราวนี้เนี่ยต้องมากินอาหารเสริมที่แบบว่าเหลือเพียงแค่นิวทริโปรสองซองมีน้ำมันรำข้าวแล้วก็มีนิวเทรียมแล้วก็จะไม่มั่นใจละว่าจะอิ่มไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอันนี้ค่ะก็เราถามเขากลับค่ะว่าพี่คิดว่าทำไมคนเราถึงมีอาการหิวคะเราเคยกินข้าวแล้วยังรู้สึกอยากกินจุกจิกอีกไหมนะคะเป็นการถามกลับแล้วก็ ให้เป็นพวกเดียวกับเขาค่ะก็คือ เรานะคะก็เป็นคนหนึ่งที่กินเยอะกินจุกจิกแล้วก็ยอมรับว่าการกินรีบอร์นเนี่ยช่วงแรกๆนะคะอาจจะรู้สึกหลวมๆท้องนั่นเป็นเพราะกระเพาะของเราค่ะเคยชินกับอาหารในปริมาณเยอะๆความรู้สึกนี้จริงๆมันไม่ใช่ความหิวนะคะแต่ว่ามันเป็นแค่อาการหลวมๆท้องซึ่งมันจะเป็นแค่ช่วงแรกของการเริ่มทานเท่านั้นแล้วก็ให้ความมั่นใจเขาค่ะว่าจริงๆร่างกายนะคะต้องการสารอาหารไม่ใช่อาหารในปริมาณมากๆและรีบอร์นเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบพอเราผ่านไปเพียงแค่เจ็ดวันค่ะกระเพาะเราก็จะเริ่มชินร่างกายเราก็จะสดชื่นและเราก็จะสามารถที่จะทำกิจกรรมได้ตามปกติค่ะอันนี้ก็จะเป็นการตอบให้ความเชื่อมั่นของเขานะคะค่ะมาดูคำถามข้อถัดไปค่ะก็คือต้องทานนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลการการที่เราจะทานนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลนะคะมิบอกได้เลยนะคะเราถามเขากลับค่ะว่าผลลัพธ์ที่เขาต้องการนั้นประมาณไหนแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะคะเราควรจะมีผลลัพธ์ในการทานรีบอร์นจริงๆของเรานะคะแล้วก็เราสามารถที่จะยืนยันกับเขาได้นะคะว่าเรากล้ารับประกันเลยถ้าเป๊ะจริงๆนะเธอจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันแน่นอนซึ่งจริงๆเราจะมีผลลัพธ์ของคนที่ทำ fourteen day challenge มากมายเลยนะคะที่แบบว่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดๆอย่างภาพนี้นะคะก็จะเป็นตัวมิเองนะคะที่มิจะเอามาใช้ในการที่จะทำ before after ของตัวเองเวลาที่จะคุยกับ user ค่ะมิก็จะให้ความเชื่อมั่นเขานะคะว่าเนี่ยค่ะพี่มีใช้เวลาหกสิบวันนะคะมีน้ำหนักจากห้าสิบสี่เหลือสี่สิบแปดกิโล น้ำหนักมีลดไป หกจุดหก กิโล ไขมันมีลดไปถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือยังไงนะคะ พี่เริ่มต้นทานอย่างมีวินัยนะคะ ใน สิบสี่ วันพี่จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ละ แต่ว่าพี่ทานต่อเนื่องไปค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์พี่มันก็จะไปตามที่พี่ต้องการเลยค่ะ ก็คือตามเป้าหมายของเรา เราอาจจะบอกเขานะคะว่าโดยทั่วไป เอ่อ สามสิบ วันโปรแกรมรีบอร์นเนี่ยมันจะลดได้เฉลี่ยเนี่ยประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างชัดเจนทั้งรูปร่างและสุขภาพเนี่ยก็ให้เข้าโปรแกรมต่อเนื่องประมาณ เก้าสิบ วันค่ะ ซึ่งเวลาเนี่ยจะเร็วหรือช้าขนาดไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเอ่อการค่าองค์ประกอบของเราด้วยนะคะ ก็คือเป้าหมายของเราค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขามีเป้าหมายที่อยากจะลดเยอะ ก็อาจจะใช้เวลามากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระยะเวลานะคะ ถัดมาเนี่ยก็คือในเรื่องของความเชื่อมั่นว่ามันจะสะสมในร่างกายไหม มิเชื่อว่าอันนี้ค่ะมีกันทุกคนนะคะ ก็คือกินเยอะขนาดนี้จะตกค้างในตับไตไหม ให้ตอบแบบนี้นะคะว่า ลองคิดง่ายๆนะคะว่าทุกวันนี้เรากินอาหารวันละสามมื้อ ส่วนตัวเราก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าผักที่กินเนี่ยมันจะปลอดสาร เนื้อหมูเนื้อไก่ที่กินเนี่ยมันจะปลอดฮอร์โมนเร่งโต พวกเครื่องปรุงจะไม่มีเชื้อราหรือน้ำมันค้างคืนจะปลอดสารมะเร็ง แต่ในรีบอร์นนะคะ เราจะใช้มาตรฐานสาม ไฮ ในการผลิตสินค้าค่ะ แล้วก็รีบอร์นนะคะยังการันตีความปลอดภัยโดยนักกีฬาระดับโลกอย่างโปรเมเอริยานะคะ เราก็สามารถที่จะเอาภาพของโปรเมเนี่ยมายืนยันได้เลยว่าโปรเมเนี่ยเป็น brand ambassador ของรีบอร์นนะคะ แล้วก็ เราก็เอ่อยืนยันไปค่ะว่าโปรเมเนี่ยเป็นนักกอล์ฟระดับโลกนะคะ ซึ่งคนระดับโลกแบบนี้เขาจะกินอะไร เขาก็ต้องมีการตรวจสารตกค้าง สารกระตุ้นร่างกายนะคะ ถ้ามีสิ่งแปลกปลอมนักกีฬาระดับโลกคงไม่กล้าเอาชื่อเสียงเขามาเสี่ยงแน่ๆ เธอว่าจริงไหมนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการตอกย้ำนะคะว่ารีบอร์นเนี่ยก็คือเป็น เป็นสารอาหารที่เรียกว่าทานแล้วนะคะจะไม่สะสมในตับไตค่ะ แล้วก็อาจจะชี้แจงในเรื่องของมาตรฐานสาม High นะคะ ในเรื่องของ High Quality ในเรื่องของการคัดสรรโรงงานในการผลิตสินค้า High Care ในเรื่องของการเอาสินค้าของเรานะคะ มีการตรวจสอบนะคะ ผ่านผ่านมาตรฐานสากลนะคะ แล้วก็ High Innovation ในเรื่องของนวัตกรรมงานวิจัยที่ส่งผลให้มันทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น ไขมันของเราลดลงได้จริงค่ะ โอเค ถัดมาอีกคำถามหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคำถามที่ถามว่าเหมือนยี่ห้อจุดๆๆไหม มิเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็คือเคยทานยี่ห้ออื่นมาก่อนแล้ว แล้วก็พอมาเจอรีบอร์นก็จะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วรีบอร์นมันจะเหมือนยี่ห้อกับที่ฉัน เอ่อ เหมือนยี่ห้อก่อนหน้านั้นที่ฉันเคยกินมาหรือเปล่า ถ้า ถ้าเจอแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ถามเขากลับค่ะว่าเคยทานยี่ห้อไหนมาคะ แล้วทานแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง รอคำตอบเขานะคะ และหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่เคยกินยี่ห้อเดียวกับเขา เราอาจจะพูดเป็นลักษณะกลางๆแบบนี้ก็ได้ค่ะว่า เท่าที่เราเคยฟังลูกค้ารายอื่นๆที่เขาเปลี่ยนมากินรีบอร์นนะ เพราะเคยกิน ที่อื่นมาแล้วก็รู้สึกว่ามันตึงเกินไปบ้าง ไม่อร่อยบ้าง กินยากบ้าง พกพาไม่สะไม่สะดวกบ้าง หรือบางคนก็คือเห็นผลลัพธ์ไม่ชัดเจนบ้าง แล้วก็อันนี้นะคะเราสามารถที่จะ หยิบยกข้อดีของรีบอนนะคะมาโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปบลัฟยี่ห้ออื่นนะคะแต่ว่าให้เราเอาข้อดีของเราอธิบายข้อดีของเราจุดเด่นของเราว่าเป็นยังไงนะคะก็คือในเรื่องของมาตรฐานสามไฮค่ะอันนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นที่เป็นหัวข้อหลักๆนะคะที่เพื่อนๆควรจะแชร์ให้กับลูกค้าของเราฟังนะคะแล้วก็รีบอนนะคะถูกออกแบบมาเพื่อการลดไขมันครบทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเหมาะสมในเรื่องไลฟ์สไตล์พกพาง่ายสะดวกทานง่ายแล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยมากด้วยหลายคนติดที่รสชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาได้มากินรีบอนเนี่ยเผลอๆนะคะเปรียบเทียบกับของเก่าที่เขาเคยกินนะคะจะติดใจรีบอนมากๆเลยนะคะแล้วก็ย้ำในเรื่องของผลลัพธ์ค่ะว่าผลลัพธ์ของรีบอนเนี่ยชัดเจนลดไขมันได้แบบไม่โทรมนะคะเพราะว่ารีบอนเนี่ยมันมีการคำนวณสารอาหารตามที่ร่างกายต้องการมาแล้วแล้วก็บวกกับเรามีคอร์สในเรื่องของการให้ความรู้นะในเรื่องของโภชนาการและเรามีโค้ชดูแลตลอดเส้นทางค่ะอันนี้ก็เป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าของเราได้อีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็คำถามข้อนี้ค่ะมีก็เจอบ่อยนะคะในเรื่องของคำถามที่ว่าถ้ากินรีบอนแล้วจำเป็นต้องออกกำลังกายไหมข้อนี้นะคะให้เราถามกลับค่ะถามเขานะคะว่าปกติเขาเป็นคนออกกำลังกายไหมแล้วก็รอเขาตอบนะคะถ้าสมมุติว่าเขาตอบว่าเขาเป็นคนไม่ได้ออกกำลังกายก็ให้ย้ำไปเลยค่ะว่ารีบอนเนี่ยเหมาะกับพี่มากเลยค่ะเพราะโปรแกรมรีบอนนะคะถูกออกแบบมาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคปัจจุบันที่ไม่ค่อยมีเวลาในการออกกำลังกายเพียงแค่เราทานอย่างมีวินัยเราก็สามารถที่จะลดไขมันได้ตอบแบบนี้ดีไหมคะไม่ทัชชิ่งใครด้วยนะคะแล้วก็ แต่ถ้าสมมุติว่าเขานะคะตอบมาว่าเป็นคนออกกำลังกายล่ะเราก็ตอบบอกเขากลับนะคะบอกว่าดีเลยค่ะเพราะว่าการออกกำลังกายนะคะมันจะช่วยให้มีการเผาผลาญไขมันเพิ่มขึ้นมันก็จะส่งผลทำให้เราลดได้เร็วขึ้นค่ะแต่ว่าสำคัญนะคะเราจะต้องออกกำลังกายอย่างพอเหมาะด้วยนะคะไม่หักโหมจนเกินไปเพื่อนๆจำข้อโยโย่ได้ไหมคะถ้าเกิดว่าออกกำลังกายหักโหมจนเกินไปเนี่ยพอหยุดทานมันมีโอกาสที่จะโยโย่มาเพราะว่าร่างกายนะคะมันสูญเสียกล้ามเนื้อมากกว่าสูญเสียไขมันค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าทานรีบอนอย่างมีวินัยนะคะแล้วก็มีการวัดค่าองค์ประกอบอย่างต่อเนื่องกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ไขมันของเราจะลดลงมันก็จะทำให้การออกกำลังกายเนี่ยมีประสิทธิภาพคือช่วยทำให้ไขมันลดได้เร็วขึ้นนะคะโอเคคราวนี้เนี่ยในยุคสมัยนี้นะคะช่วงนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่คนเนี่ยจะระวังร่างกายในเรื่องของไวรัสโควิดถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีข้อโต้แย้งในเรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งคำถามที่เป็นในเชิงของภูมิคุ้มกันค่ะถ้าที่มีเคยเจอนะคะก็คือในรีบอนเนี่ยมันมีตัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกันไหม คือมีตัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกันครบหรือเปล่า ซึ่งอันนี้นะคะเวลาที่ในเซตรีบอร์นตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเซตที่เป็นเซต Absolute Health หรือว่าเซตที่มีแอลกาเทียมเข้ามานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันเข้ามาเกี่ยวข้องละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มความเชื่อมั่นในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ ให้เราให้ข้อมูลตามที่เราศึกษามาเลยนะคะ ก็คือในอาหารเสริมรีบอร์นนะคะ หลักการทำงานของรีบอร์นก็คือจะเป็นสารอาหารที่ครบถ้วนเข้าสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การที่ร่างกายนะคะจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงหรือไม่แข็งแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง และหนึ่งในปัจจัยนั้นก็คือสารอาหารที่ร่างกายต้องการ สารอาหารที่ร่างกายต้องการจะต้องครบถ้วนค่ะ ในเซตของรีบอร์นนะคะ มีอาหารเสริม สี่ ตัวที่จะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน ก็คือเรื่องของน้ำมันรำข้าวออไรซ่า ซึ่งมันจะมีวิตามิน อี เข้มข้นนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant นะคะ ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น มีนิวเทรียมค่ะ ซึ่งนิวเทรียมเนี่ยก็คือวิตามินรวมแร่ธาตุรวม แล้วก็ผักผลไม้สกัด สิบ ชนิด ในนิวเทรียมนะคะ วิตามินที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของเราก็จะมีวิตามิน E ค่ะ วิตามิน C วิตามิน D ค่ะ ซึ่งวิตามิน D นะคะ ก็อยู่ในฟอร์มของ ดี สาม ค่ะ ที่ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้ทันทีนะคะ และแร่ธาตุนะคะที่จำเป็นในเรื่องของภูมิคุ้มกันก็คือซิงค์ค่ะ ซิงค์เนี่ยในวงการแพทย์รู้อยู่แล้วนะคะ ว่ามันจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ในเรื่องของผักผลไม้ห้าสีค่ะ ตามภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ กระเทียมจะเป็นผักที่ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน ซึ่งก็มีในนิวเทรียมเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ให้ความเชื่อมั่นกับลูกค้าเราได้เลยนะคะ ว่าถ้าเขาทานนิวเทรียมค่ะ เขาจะได้รับสารอาหารครบ ได้วิตามินและธาตุครบถ้วนที่มันจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเขาแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวถัดมาก็คือนิวติโปรค่ะ นิวติโปรนะคะ มันจะมีเบต้ากลูแคนค่ะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการทำให้เม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรงนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ เม็ดเลือดขาวเนี่ยจะเป็นปราการด่านสำคัญเลยนะคะ ที่จะไปฆ่าเชื้อโรค เชื้อไวรัสที่เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเสริมให้เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรง มันก็จะทำให้เม็ดเลือดขาวเราสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวแอลกาเทียมนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นโอเมก้าสามนะคะ เป็น ดี เอช เอ จากปลาทะเลน้ำลึกค่ะ ซึ่งจะเป็นไขมันดีที่ร่างกายต้องการ เซลล์ในร่างกายทุกเซลล์เนี่ยมันจะประกอบด้วยไขมันนะคะ แล้วก็เซลล์ไขมันเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้น แต่ร่างกายจำเป็นจะต้องได้รับไขมันดีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เราสามารถที่จะให้ความเชื่อมั่นกับลูกค้าของเราได้นะคะ ว่าการที่เขาทานรีบอนแล้วก็มีสารอาหารทั้งสี่ตัวเนี่ยอยู่ในเซตของรีบอนมันจะช่วยทำให้เขานะคะ ลดความเสี่ยงของการเป็น การรับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาได้ เพื่อนๆสามารถที่จะศึกษาลิงก์เรื่องภูมิคุ้มกันเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ที่มี attach มาได้นะคะ ก็จะเป็นลิงก์ที่มีแชร์ในเรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ เคล็ดลับของการตอบข้อโต้แย้งที่ดีนะคะ มีบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าเราควรจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ใช้สินค้าจริงนะคะ แล้วก็เป็นผลลัพธ์จริง มี inner ในการพูด และมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ มันจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้ผู้ผู้มุ่งหวังของเรานะคะ หรือว่าลูกค้าของเราที่เราไปเจอเนี่ย เขาเชื่อมั่นในคำตอบของเรา แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจในการที่มีเราเป็นโค้ชในการที่มาติดตามเราในเรื่องของการทานรีบอนเพื่อให้สุขภาพเขาดีขึ้นนะคะ ก็วันนี้นะคะไม่ว่าเขาจะซื้อซ้ำหรือไม่ ขอให้เราอย่าหยุดที่จะส่งความรู้ดีๆ พูดคุยถามไถ่ เอาใจใส่รักษาสายสัมพันธ์ต่อไปนะคะ เพราะว่ามีเชื่อว่ายังไงก็ตามนะคะ คือลูกค้าเราถ้าเราดูแลเขาดีค่ะ เขาจะประทับใจในตัวเรา แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เขาอาจจะเปลี่ยนมาเป็นนักธุรกิจกับเราก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะมีการเปิดรายชื่อให้เราต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการแนะนำต่อให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะสายสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะก็คือประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำตลาดรีบอนนะคะ ค่ะ ก็ยังไงสำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าชอบนะคะกด แปดแปดแปด ให้แม่มีด้วยนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ